สวัสดีครับพบกัพบพวกเราในรายการ Timiko TJ Channel นะครับก่อนอื่นเลยเราต้องขอโทษด้วยที่พวกเราหายกันไปน,ะนานนานมากเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราต้องเรียนหนะักแล้วผมก็ต้องทํางานไปด้วยซึงไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาทําคลิปเท่าไหร่แต่ในที่สุดพวกเราก็เรียนจบกันแล้วนะครับตอนนี้ฉะนั้นพวกเราจะเริ่มมีเวลาทําคลิปลงให้บ่อยขึ้นผมสัญญาผมว่าจะทําคลิปพยายามทําคลิปลงให้บ่อยขึ้นนะครับ ก่อนช่วงก่อนโควิดผมได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมพ่อแม่ของมามิโกะที่ญี่ปุ่นแล้วก็เลยคิดว่าวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ผมได้ไปเจอที่ญี่ปุ่นที่ทำให้ผมรู้สึกประหลาดใจที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนวว้าก็มาลองฟังกันดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง much, much, much later. ก็เริ่มจากเรื่องแรกเลยตอนที่ผมไปที่ญี่ปุ่นแน่นอนว่าต้องขึ้นรถไฟใช่ไหมครับรถไฟนี่เป็นอะไรที่โคตรงง <What? S 1> มันเยอะมากแล้วก็เขามีแยกแยกแบบรถ the separate carriage for all guys and ladies แต uh ่ huh. But that time I didn't know it uh huh. so そそうそう。私もあのー、これ東京かな東京だったか USJ に USJ にもいたんだよね大阪にあるで私もあのーまあ、カウントリーサイドの方 出身だからあんまり電車に乗ることがなかったからちょっと忘れてて、まあ、あんまり知らなくて私も知らなくて乗ったんだよねキャリージそしたらねあれなんか男の人いないでってマキリンキッキーアファンのチャレンでブラッキーバッキーシュアウォールウォームンデーはプロイセオザーパーイダー大丈夫大丈夫 <laughs> so y น a h น h a t w a ก s o า e t าหาก s u า p r i s e ก s ่ r p r i s e กว่าถ้าหากว่ากว่ยหว่าถ้า่าถ้า่้่ถ้าหา่ากว่า้กว่า้าห่าจะาากว่าถ้าหถ้นหก่าถ้าหากว่าถ้ว้่้าาว่าถ้าานว่าถ้น้้าก่เถา่้าหถ้าหถ้า้นวว้ I think there was no English if I if I remember it right. Nope. Yeah, there was only kanji. Brand. ที่จริง k a n Yeah. There was kanji on the thing. ถ้าใครเห็นสัญลักษณ์สีชมพูบนพื้นก่อนที่ขึ้นรถไฟถ้าเป็นผู้ชายอย่าขึ้นนะครับไม่อย่างนี้จะเป็นเหมือนผมเรื่องตอนที่ผมไปที่บ้านมามีโกะไม่ได went to Mamiko's home <S um, Mm we had a big party there แต <Wow. S 3> ่ว่าก็จะอ t ้งต่ายมา it was New Year So so so. สำหรับญี่ปุป่นน,นี่เวลาปีใหม่เป็นการเป็นเป็นการฉลองที่ยิ่งใหญ่มากทุกคนในครอบครัวต้องมาพบปะสังสรรค์กันก็ไปที่บ้าน Mamiko สั่งข้าวอะไรมาคุณแม่เขาก็ทำกับข้าวนู่นนี่นั่นต้อนรับผมเป็นอย่างดี <Wow. S 1> เข้าไปนั่งที่ห้อง living room ไม่ใช่เลาวิ่งรูมอืมเลาวิ่งรูมなんかお客様のห้องรับแขกโอเคไปนี่ห้องรับแขกปุ๊บผมก็มองอ้า oh, วไม่มีเก้าอี้นี่หว่า <N ani? S 1> <laughs> we sitting on the floor um. we were sitting on the floor that s こ <Not yet. S 1> れはすごいまあ、トラディショナルな感じ oh. Oh. あの、畳畳ってなんて言うんだのタタミん。Oh. Mm. it's like carpet, but not really carpet. It's like Japanese style carpet, I would say. ん。タイはないんだね。In Thailand, <laughs> sitting on the floor is kind of like traditional thing. Yeah, You don't really see much about in in Thailand unless you probably go to like really countryside. Yeah, but yeah, for me, I don't really see it on the floor. So nope. Surprised. But it's cool. It was cool. I like it like that. Everyone there probably like ten more than ten people in that party. Yeah, that was cool. あとその時言わなかったけどあの場所が決まってるねここは for my dad、ah, this he for、yeah、my mom yeah, yeah, yeah. みたいな本当は決まってる、uh, でここは for you みたいな何、yeah, yeah, yeah. かすごいストリ i クトだけどこれもすごい really Japanese traditional な感じ คนไหนนั่งตรงไหนแบบคุณพ่อเป็นแบบหัวหน้าครอบครัวต้องนั่งตรงหัวโต like your your dad is kind of like a leader a m i so he's got to sit like right in นั like c น r n e r yeah it was organized already who is sitting a t which what do you call it futon nope cushion cushion 日本語だก一น ザบุตงซาบุตงซ yeah it's kind of like cushion mm. so you r e sitting on a cushion ผมก็นั่งบนหมอนรองพื้นอย่างที่สามที่ผมไปเจอมาก็คือไปเดินไปเดินถนนคนเดินที่เวลาไปซื้อของกินบนสตรีทฟู้ดสตรีทฟู้ดวีแมนวีแมน t ี่อาศักซั ไปเที่ยวก็มามีกะที่อาซากุซามาไปไปซื้อของกินของกินเล่นตามตามถนน้างข้างผมก็เดินกินเดินกินเดินกินไปปุ๊บสักห้าคนก็อบอก no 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 ค่ v e to go, you have, to go. You have to go stand where where The like spot? eating yeah eating spot. yeah there's yeah. yeah, there's oh. an area you can eat if you if you want to go to that place อาซา u ุ a า e a อะ y

I think I kind of understand it because they want to keep the place clean. ว wow. ้าวใช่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  y e ่ใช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  e ใช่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 ใ e ่ใช่ใช่ใ a ่ใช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  h ใช่ใช่ใช่ใ สุ venir ขายของฝาก I forgot Thai word I forgot my own language สุ venir ของฝากเย่ yeah. ร้านขายของฝากแล้วก็พวกร้านขายเป็นโต้ร้านขายเป็นโต้เป็นโต้เย่เ็นโต้ lunch box lunch box <laughs> I forgot in Thai in Thai language again ข้าวกล่อง ข้าวกล่องกลางวันซึ่งมันอร่อยมากข้าวกล่อง lunchbox ของญี่ปุ่นแะนะนำครับทุกคนอย่าลืม Tokyo Station น,นะครับถ้าเกิดไปปิดคลิปปิดคลิไปไง <c oughs> let let say goodbye everyone งั้นก็สำหบคลิปนี้พวกเราต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบายบาย